วันอังคารที่ 1 พฤศจิกายน 2022 ด้วยความจริงวันนี้ พระศาสนจักรสากล สมโภชนักบุญทั้งหลายนะครับ แต่ทว่าบรรยากาศการสมโภชเช่นนี้มีความสำคัญมากสำหรับประเทศไทยเราจึงเลื่อน วันสมโภชนี้ เป็นวัน อาทิตย์ที่ 6 นะครับ วันอาทิตย์ที่ 6 ที่จะมาถึงอาทิตย์หน้านี้เราจะสมโภชนักบุญทั้งหลาย ซึ่งเป็นเดือนนี้เดือนที่สำคัญนะครับ เพราะว่าเรา จะระลึกถึง ผู้ล่วงลับ ทุกๆคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราจะภาวนามากเป็นพิเศษสำหรับวิญญาณในไฟชำระนะครับ เดือนหนึ่งก็ผ่านไปเร็วนะครับ ส่วนเดือนพฤศจิกายนนั้นจะเป็นเดือนที่ มีความหมายสำหรับเรามาก เพราะว่าเราจะ ระลึกถึงการเป็นสหพันธ์นักบุญของเราด้วยนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม วันนี้ในบูชาขอบพระคุณเราฟังพระวจนะของพระเจ้า ใน อาทิตย์ที่ 31 เทศกาลธรรมดาปกติไปก่อนนะครับ แล้วเราจะไปร่วมจิตใจกันสมโภชพระเยซู สมโภช นักบุญทั้งหลายในวันอาทิตย์ วันนี้นะครับเราจะมา ไตร่ตรองและรำพึงต่อไป ที่จดหมายนักบุญเปาโลถึงชาวฟิลิปปี โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เน้นแบบอย่างของพระเยซูคริสต์ ที่มีความน้อมรับชื่นชมยินดีในการเป็นผู้รับใช้ เราต้องถ่อมใจ เราต้องสุภาพถ่อมตน ขอพระพรจากพระเจ้าให้เราเลียนแบบพระเยซูคริสต์พระอาจารย์ของเรา พระเยซูคริสต์นั้นได้ถ่อมพระทัยของพระองค์ อย่างเต็มหัวอกหัวใจเลยนะครับ เต็มพระทัย ได้สละ สิทธิของพระองค์ คือการ เพื่ออย่างเดียวเพื่อจะเชื่อฟังพระเจ้าพระบิดา และได้ปฏิบัติรับใช้ พวกเราคนบาปประชาชนทั้งหลาย ฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องมี ท่าทีเกี่ยวกับการเป็นผู้รับใช้ อย่าง พระอาจารย์ของเราอย่างพระคริสต์นะครับ จะต้อง ปฏิบัติต่อพระเจ้า ต่อปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความหัวใจด้วยหัวใจเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ดุจดังที่พระเจ้าทำ ไม่ใช่เพราะความรู้สึกที่เราผิดอะไรแล้วเราอยากจะมารับใช้หรือเพราะความกลัวอะไรบางอย่าง ฉะนั้นเราจึงไตร่ตรองว่าท่าทีของเรา ในการต้องรับใช้ผู้อื่นนั้น จะดำเนินชีวิตอย่างไรนะครับ ให้เปี่ยมไปด้วย ความหวัง ในการที่สุภาพถ่อมตนในการรับใช้ผู้อื่น เราจะต้องมีท่าทีที่มันปกติคนเราจะมีท่าทีสองอย่างนะครับเราจะหาโอกาสให้คนอื่น เราจะกลายเป็นให้คนอื่นมารับใช้เราหรือท่าทีของเราเราจะกลายเป็นผู้รับใช้ผู้อื่น อันนี้เราต้องไตร่ตรองนะครับแต่วันนี้แบบอย่างในพระวจนะของพระเจ้านั้น ก็คือพระเยซูคริสต์นั้น ได้ถ่อมองค์ลงมา เป็นพระบุตรของพระเจ้าบังเกิดมาเป็นมนุษย์ ดำรงชีวิต ตาม พระประสงค์ของพระองค์ที่มารับสภาพเป็นมนุษย์ เป็นบุรุษคนหนึ่ง ที่ชื่อ เยซู และรับสภาพมนุษย์นี้พระองค์แต่ทว่าไม่ได้สละ การเป็นพระเจ้าของพระองค์นะครับแต่ทว่า สละ ความมีสง่าราศีหรือฤทธานุภาพของพระองค์และยอมที่จะจำนนต่อพระประสงค์ของพระบิดา นะครับ พระเยซูคริสต์นั้นมาบังเกิดแล้วเป็นชายคนหนึ่งที่ ชาวนาซาเรต ถูกจำกัดด้วยสถานที่ด้วยเวลาและข้อจำกัดอื่นๆมากมายที่เป็นมนุษย์ แต่ทว่าพระองค์ได้แตกต่างจากมนุษย์ทั่วไปนะครับก็เพราะว่าพระองค์เป็นอิสระจากบาปโดยสิ้นเชิง แล้วก็ เป็นมนุษย์อย่างสมบูรณ์นะครับ พระองค์นั้น ได้สำแดงให้เห็นพวกเราเห็นถึงลักษณะความเป็นมนุษย์ อย่างเต็มเปี่ยมทีเดียว วันนี้นี่แหละเป็นการถ่อมองค์แล้วจนถึงที่สุดนะครับ ไม่ได้ยอมแค่เป็นมนุษย์ธรรมดาเกิดมาแบบยากจนแสนจน เป็นลูกของ พระแม่มารีและช่างไม้ และในที่สุดวิธีการไถ่บาปของพระองค์นั้นก็น่าอัปยศที่สุดนะครับเพราะการถูกตรึงกางเขนนั้น เป็นวิธีที่ชาวโรมันได้ใช้ประหารนักโทษอุกฉกรรจ์ เพื่อว่าจะได้ทรมานและตายอย่างช้าๆ เหตุผลเดียวที่พระองค์นั้น ต้องยอมถูกตรึงกางเขนก็เหตุผลเดียวจริงๆ ก็เพราะว่าต้องการที่จะ ไถ่บาปของเราแต่ละบุคคล ไถ่บาปมวลมนุษย์ทั้งมวลมนุษยชาติทั้งมวล ให้รอดพ้นจากความตายไปสู่อิสระ และพระองค์ได้เป็น เหมือนกับขบวนหัวรถจักรที่จะนำเราไปสู่ อิสรภาพก็คือการกลับคืนชีพสักวันหนึ่งเป็นความรอด แต่วันนี้บางคนก็อาจจะถามคำถามว่า ทำไมพระเยซูคริสต์ได้รับบาปของเราไปทั้งหมดแล้ว แต่ทำไมเรายังเผชิญกับความทุกข์ความยากลำบากต่างๆในชีวิตอย่างมากมาย ดังนี้ก็อยากจะบอกว่าเราพระองค์เพียงอยากให้เรา มีส่วนเพียงเสี้ยวเล็กๆเสี้ยวหนึ่ง ในการทรมานของพระองค์ วันนี้ถ้าเรากำลังเผชิญกับความทุกข์ความยากลำบาก เราน่าจะรำพึงถึงจดหมายเปาโลถึงฟิลิปปีวันนี้นะครับ ข้อ2บทที่5บทที่2ข้อ5ครับขออภัยครับ ซึ่งเป็นบทที่จะทำให้เราจะต้อง เห็นความรักของพระเจ้าแบบอย่างของพระเยซูคริสต์ที่สุภาพถ่อมตน และมาน้อมรับ ความตาย บนไม้กางเขนเพื่อเรานะครับ ฉะนั้นการที่เราจะมีส่วนร่วมเราไม่เท่าหรอกครับ พระองค์ได้โดนสารพัดที่จะโดน เราเองพระองค์นั้นอยากให้เราได้ มีส่วนร่วมเพื่อจะได้กลับคืนชีพพร้อมกับพระองค์ แต่ว่าหัวใจสำคัญนั้นก็คือความถ่อมตน ฉะนั้นการที่เราจะถ่อมตนนั้นมันก็มีหลายประเภทนะครับถ่อมตนมีแบบถ่อมตัวแบบจอมปลอมก็มี ถ่อมตัวด้วย ธรรมชาติที่เราต้องการที่จะเลียนแบบพระเยซูคริสต์ แต่การถ่อมตัวนั้นจะเกิดขึ้นได้นั้น ต้องขอกำลังจากพระเจ้าขอพระพรจากพระองค์ขอให้เราได้มีจิตใจที่ เลียนแบบพระองค์อย่างจริงๆนะครับ และวันนี้มีสิ่งหนึ่งที่น่าสะกิดใจนั่นก็คือ พระองค์มาบังเกิดเป็นชายชื่อ เยซูแห่งนาซาเรต คำว่า Jesus หรือ Jesus Christ พระเยซูคริสต์นั่นแหละเป็นนามที่มีอำนาจที่สุด <coughs> เป็นนามที่จะนำความรอดมาสู่เรา คำนี้ที่พระองค์ได้ตรัสแล้ว ด้วยความจริงคำว่าชื่อเยชูวาหรือเยซูนั้นเป็นชื่อที่ ปกติเป็นชื่อที่ทั่วไปสามัญชน คนทั่วไปของชาวยิวสมัยนั้นแต่พระองค์ได้เลือกชื่อทั่วไปนั้นแต่มีความหมาย เพราะว่าเป็นพระผู้ไถ่คำว่าเยชูวาหรือโยชูวา แปลว่าผู้ไถ่ให้รอด นะครับฉะนั้นเราจึงเห็นว่านามนี้เป็นนามที่มีอำนาจมาก ฉะนั้นถ้าใคร คิดอะไรไม่ออกวันนี้เราคิดถึงนามของ เยซู นามนี้เป็นนามที่มีอำนาจที่จะทำให้เรา พ้นจากอำนาจของการครอบงำของปีศาจ เป็นนามที่จะช่วยเราให้รอดพ้นฉะนั้น เราจะต้องเปล่งนามนี้ด้วยความภาคภูมิใจ พระเยซูคริสต์ เจซูคริสต์หรือว่าโยชัว จะนำเราไปสู่ความรอด และนี่แหละนามนี้แหละที่พระคัมภีร์ได้บอกว่า ทุกเขาจะกราบนมัสการพระองค์พระองค์นั้นเป็นพระเจ้าสูงสุดที่ถ่อมองค์ลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ และมนุษย์ทุกชาติทุกภาษาทุกวัฒนธรรมในโลก จะกราบนมัสการพระองค์พระองค์เป็นศูนย์กลางของทุกสิ่งทุกอย่างในสากลจักรวาล เป็นตั้งแต่อัลฟาและโอเมกา แต่ว่าที่เกิดขึ้นแบบนี้แหละ ก็เนื่องจากว่า เราจะต้องสำนึก ว่าพระองค์นั้นเป็นพระเจ้าที่มีอำนาจสูงสุดแล้วถ่อมองค์ลงมาไถ่บาปเรามวลมนุษย์นะครับ วันนี้เป็นมีข้อรำพึงสำหรับเรามากมายทีเดียว ถ้าเรารู้ว่าจะมีปีศาจมาครอบงำเราหรือครอบงำใครต่อใครนะครับวิธีขับไล่ปีศาจดีที่สุดก็คือ ในนามของพระเยซูแห่งชาวนาซาเรต ในนามของ พระเจ้าในนามของพระแม่มารีในนามของพระเยซูคริสต์นั่นแหละ จะขับไล่ มารร้ายซาตานทั้งหลายทั้งปวงให้กระจัดกระจายไปเพราะเป็นนามที่มีพลังที่สุด นะครับ วันนี้พระเยซูคริสต์เล่าพระวรสาร ก็เปรียบเทียบเป็นอุปมาเกี่ยวกับเรื่องงานเลี้ยง ในสวรรค์พระองค์นั้นเชิญทุกคนนะครับ แต่ว่า เรามักจะมีข้อแก้ตัว วันนี้พระองค์ก็ได้ย้ำเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่ง ว่าพระองค์ต้องการที่จะเชิญเราแล้วเราต้องถามว่า เรามีข้อแก้ตัวอะไร เพราะหลายคนก็บอกติดธุระนู่นติดธุระนี่เดี๋ยวต้องไปทำภารกิจนี้นั่นก่อนเราลำดับความสำคัญในชีวิตอาจจะผิดไป เพราะว่าสิ่งนี้แหละที่เราจะต้องรำพึงในวันนี้ ว่าในชีวิตนี้ นั้นเราจะต้องมาจัด ลำดับอะไรมีความสำคัญที่หนึ่งที่สองที่สาม แต่เรามักจะว่านำพระเจ้าไปไว้ลำดับสุดท้าย เพราะในแต่ละวันถ้าเรา มาเขียนรายการสิ่งที่จะต้องทำนั้น บางทีเราลืมการสวดภาวนาลืมที่จะไปร่วมงานเลี้ยงของพระองค์เรามีเวลาได้ที่จะทำสารพัดอย่างในชีวิตของเรา แต่ว่าเรา ลืมที่จะ มานมัสการพระองค์มาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ พระองค์จึงได้เตือนสติเราว่า วันนี้ให้เราหยุดที่จะ หาข้อแก้ตัวสักทีเถอะ พระองค์ขอเถอะแม้ว่าอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งพระองค์ไม่ได้ขออะไรเรามากมาย เราตื่นมาเราได้สำนึกบุญคุณของพระองค์หรือเปล่าตั้งแต่เช้าถึงเย็น ฉะนั้นวันนี้ในเรื่อง ของคำอุปมาการเปรียบเทียบพระองค์ได้เชิญทุกคนนะครับพระองค์จึงสั่ง ศิษย์ให้ออกไปตามคนที่อยู่ตามท้องถนนไม่ว่าเป็นใครก็ตาม คนพิการคนง่อยคนจนคนอะไรพระองค์เปิดอาณาจักรสำหรับทุกคน ฉะนั้นเรามีสิทธิเท่าเทียมกันในอาณาจักรของพระเจ้า ฉะนั้นอาณาจักรนี้ไม่ใช่จำกัดเฉพาะบางคน ไม่ใช่จำกัดที่เฉพาะผู้ที่เป็นคาร์ดินัลเป็นอาร์คบิชอปเป็นบิชอปเป็นนักบวชชายหญิง หรือเป็นใครก็ตาม แต่วันนี้แหละด้วยความจริงแล้วอาณาจักรพระเจ้าเปิดสำหรับทุกคนในสวรรค์จึงมีนักบุญหลากหลายประเภท ซึ่งเราจะไปสมโภชกันในวันอาทิตย์นะครับ วันนี้เพียงแต่ให้เราได้สำนึกว่าเรานั้นได้รับเกียรติอย่างสูงส่งที่เราได้รับบัตรเชิญจากพระเจ้าด้วย เพื่อเข้าสู่อาณาจักรของพระองค์ เรามีบัตร อย่างของแท้บัตรจริง เราสามารถถือบัตรนี้ไปร่วมงานฉลองมงคลณเมืองสวรรค์ได้ แต่ว่า เราต้องมาไตร่ตรองว่าแล้วเราทำตัวเหมาะสม ที่จะไปเข้างานเลี้ยงอันนี้หรือเปล่า เราได้ทำตัวอย่างดี เราไม่ใช่ว่าโอ้ฉันมีบัตรเชิญแล้วฉันจะประพฤติตัวประพฤติตนอย่างไรก็ได้ อันนี้ก็ไม่ถูกอันนี้ต้องระวังเหมือนกัน ระวังจะถูกจับไปโยนไว้ข้างนอกเพราะเรา ในเมื่อพระเจ้าได้ให้เกียรติเราอย่างสูงสุดในชีวิตที่เราจะมีได้ แต่ทำไมเราไม่ได้ตอบสนองหรือให้เกียรติ พระเจ้าอย่างที่เราสมควรจะต้องทำนะครับและนี่แหละเป็นบทภาวนาบทลำพึงที่เราจะต้องลำพึงด้วยกันในวันนี้เพื่อเราจะได้เตรียมตัวที่จะสมโภชนักบุญทั้งหลาย ในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับ วันนี้ขอพระเจ้าได้ประทานพระพรสำหรับ พี่น้อง ทุกๆคนเลยนะครับแล้วพ่ออยากจะอวยพรมากเป็นพิเศษในวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของอาจารย์ ชังดาร์กหรือโจนออฟอาร์คภคินี นิยมเหตุนะครับแล้วก็ผู้ที่เกิดในวันที่1พฤศจิกายน วันนี้เป็นวันหนึ่งที่เราจะต้อง คิดถึงความเป็นพี่น้องกันพ่อยังไม่ลืม ภาวนาสำหรับบุคคลที่ขอคำภาวนามามากมายนะครับ พ่อได้จดไว้สำหรับรายชื่อทุกคน พ่อคิดถึงบุคคลที่เจ็บป่วย ที่ต้องการกำลังใจ ในช่วงนี้พ่อมาเข้าเงียบเหมือนกับขึ้นภูเขาเช่นเดียวกับโมเสส เป็นเวลา40วันนะครับก็อยู่กับคณะเยซูอิต ซึ่งมีบรรยากาศในการสวดภาวนามากขอ ให้ คำยืนยันและรับปากว่าจะภาวนาสำหรับพี่น้องที่มีจุดประสงค์ต่างๆนะครับประชาสัตบุรุษที่ได้ขอคำภาวนาจากพ่อก็คิดถึงทุกๆคน ตามเจตนารมณ์ และภาวนาเป็นพิเศษสำหรับผู้ล่วงลับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ดวงวิญญาณของ มาริยาสุวรรณมาศนะครับพมรพล และภาวนาสำหรับวิญญาณในไฟชำระ วิญญาณของผู้ที่เป็นที่รักของเราทุกๆคนนะครับ ที่จากไปเรามีความหวังอันแน่วแน่ ที่จะไปสู่พระราชัยของพระเจ้าในอาณาจักรสวรรค์นะครับ เดือนนี้อย่าลืมไปเยี่ยมสุสานนะครับ วันที่ 1 ถึงวันที่ 8 เป็นวันที่เราไปเยี่ยมสุสานแล้วสวดบทภาวนาตามจุดประสงค์ของพระสันตะปาปา เราก็จะได้รับพระคุณการุณนะครับ พระคุณการุณมีไว้เพื่อช่วยดวงวิญญาณที่อยู่ในไฟชำระหรือวิญญาณของผู้ที่เราปรารถนาจะภาวนาให้ เราอย่าพลาดโอกาสเช่นนี้นะครับ ขอพระเจ้าประทานพระพร อาเมน